อย่าเพิ่งตายถ้าคุณยังไม่ได้เห็นนครวัด See Angkor Wat and Die สวัสดีค่ะ อาจารย์หญิงจุฑามาศ ณ สงขลาค่ะ 11 12 13 กรกฎาคมนี้ เริ่มเดินทางเส้นทางสายมหาบุญร่วมกับอาจารย์หญิงกันนะคะ เส้นทางสายศรัทธา สะสมมหาบุญ มหากุศล รับมหาบารมี เบิกโชคลาภและสิ่งดีๆ เข้าสู่ตัวเอง อาจารย์มาเชิญชวนทุกท่านนะคะ เดินเส้นทางสายศรัทธากันค่ะ ครั้งนี้เราจะไปเยือนยังดินแดนอารยธรรมเก่าแก่นะคะ ซึ่งถูกจัดให้เป็น1ใน7สิ่งมหัศจรรย์ของโลกเลยทีเดียวค่ะ นั่นก็คือนครวัดนะคะ ประเทศกัมพูชาค่ะ นักประวัติศาสตร์ของอังกฤษเนี่ยเคยบอกไว้ว่า See Angkor Wat and die นั่นแปลว่านะคะ หมายความว่า ให้เห็นอังกอร์วัดก่อน แล้วตายตาหลับนะคะ ดังนั้นทุกท่านคะ ใครยังไม่เคยได้เห็นนครวัด อย่าเพิ่งตายนะคะ ครั้งนี้ค่ะ อาจารย์หญิงมีสิ่งดีๆมาบอกกันนะคะ เราจะเชิญชวนทุกท่านไปร่วมพิธีมหาบุญมหากุศลกันนะคะ ที่วัดชื่อว่าวัดมหานครเทวราชานะคะ นั่นก็คือการฉลองพระสงฆ์ที่บวชในช่วงเข้าพรรษาค่ะ 59 รูปนะคะ จาก 12 วัดเลยทีเดียว ซึ่งเราก็จะมีทั้งพิธีพุทธและก็พิธีพราหมณ์นะคะ พิธีพุทธเนี่ยมีการถวายทั้ง เครื่องจตุปัจจัยอัฐบริขารต่างๆแด่พระสงฆ์ทั้ง 59 รูปนะคะ รวมไปถึงว่าเรามีพิธีพราหมณ์ทั้งจุดเทียนทั้งมีเครื่องสักการะบวงสรวงต่างๆค่ะซึ่งเป็นการบวงสรวงดวงชะตาของเราเองนะคะทั้งลัคนา 12 ลัคนานะคะ 12 นักกษัตริย์ 12 ราศีของทุกท่านเลยทีเดียวค่ะใครที่ดวงไม่ดีดวงตกอยู่เนี่ยนะคะครั้งนี้เราเรียกว่าเบิกบุญหนุนทรัพย์พลิกดวงร้ายให้กลายเป็นดีเร็วขึ้นเลยทีเดียวค่ะนะคะเพราะฉะนั้นในการพลิกดวงร้ายให้กลายเป็นดีเราต้องเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลค่ะ สถานที่แห่งนี้แหละค่ะเราเลือกมาแล้วว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะอยู่บนดินแดนที่ศักดิ์สิทธิ์ซึ่งเป็นศาสนสถานที่ใหญ่ที่สุดในโลกที่มนุษย์เคยสร้างขึ้นมานะคะตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันสถานที่นี้ก็ยังจัดว่าใหญ่ที่สุดในโลกอยู่นั่นเองนะคะและจะบอกให้ว่าดินแดนณดินแดนนี้นะคะอยู่ในทิศตะวันออก ของนครวัดซึ่งเป็นดินแดนเก่าแก่และมีความเชื่อกันว่าพระเจ้าชัยวรมันที่สองกษัตริย์ซึ่งทรงสร้างนครวัดเนี่ยนะคะ ได้เวลาที่ท่านจะขึ้นไปทำพิธี สักการะบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ยังนครวัดนะคะต้องชำระร่างกายที่ตรงนั้นค่ะซึ่งที่ตรงนั้นเนี่ยนะคะเลยจัดว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์และถือว่าจะช่วยในเรื่องของอำนาจบารมีและช่วยให้ประชาชนของท่านสงบสุขนะคะมีสันติเกิดขึ้นมีอำนาจบารมีที่ดีในการปกครองผู้คนณดินแดนตรงนั้นเลยค่ะนะคะดังนั้นอย่าพลาดเด็ดขาดนะคะใครยังไม่เคยเห็นนครวัดอย่าเพิ่งตายค่ะ11 12 และ 13 กรกฎาคมนี้ร่วมเดินทางแสวงบุญไปด้วยกันนะคะ